สวัสดีครับ ใจเธอลันลา เธอไม่คิดจะชัว โอ้เธอช่วยหันมองหน่อย เลิกงอนเลิกหน่อยน้อยใจได้ไหมอย่างเธอไม่รักได้ง่ายไม่รู้อะไรเธอแล้วนะเธอพร้อมกันในโลกสุดที่รักรักเธอคนเดียวจากไป ตะโกนดังๆว่ายังคิดถึง ฟังให้ฟังให้ซึ้งมองตาฉันดีๆบอกเลยสุดที่รักพูดความในใจที่เธอยังมี ตะโกนดังๆว่าเธอคิดถึงให้ฉันฟังซึ้งๆไม่อยากจะขอตามที่ฝากไว้ I miss you เอาไหนใครน่ารักขอเสียงกรี๊ดดังๆหน่อยเลย ขอบคุณมากครับ ไม่ได้โกงไม่ได้เปลี่ยนไม่ได้เรียนไม่ได้ชิวแต่ว่าใจมันรู้ว่าอยากเจอ เอาสักมาสักนิดหนึ่งว่าคิดถึงฉันเหมือนกันไม่ใช่มีแต่ฉันที่เธอ โอ้เธอช่วยหันมองหน่อย เลิกงอนเลิกหน่อยน้อยใจ ไหมอย่างเธอไม่รักได้ง่ายไม่รู้อะไรเธอแล้วนะเธอพร้อมกันหนึ่งรอบไป ตะโกนดังๆว่ายังคิดถึงฟังนะฟังให้ซึ้งมองตาฉันดีๆบอกเลยสุดที่รัก พูดความในใจที่เธอยังมี ตะโกนดังๆว่าเธอคิดถึงให้ฉันฟังซึ้ง ไม่อยากจะคลาตามคำฝากไว้ I miss you เอาไหนใครรักคนญี่ปุ่นคนนี้ขอเสียงกรี๊ดดังๆหน่อยแล้ว น่ารักมากโอ้เธอช่วยหันมองหน่อย เลิกงอนเลิกหน่อยน้อยใจได้ไหมเพียงแค่อยากให้จำฉันขอสามคำฟังไว้นะเธอ สุดที่รักถ้าเธอจะเปลี่ยนไม่เปลี่ยนไป ตะโกนดังๆว่ายังคิดถึงฟังและฟังให้ซึ้ มองตาฉันดีๆบอกรักคนที่รักพูดความในใจที่เธอยังมี ตะโกนดังๆว่าเธอคิดถึง ให้ฉันฟังจนซึ้ง และอยากจะย้อนตามกันฝากว่า I miss you คิดถึง ซึ้งป่ะ สวัสดีครับ เอาขอเสียงทักทายหน่อยแล้วสวัสดีครับ นะ ชอบนะ ก็วันนี้ก็พอดีว่าทีมงานเป็นญี่ปุ่นนะฮะ ก็เลย แต่งตัวทำผม เป็นญี่ปุ่นนิดนึงไม่ทราบว่าเออพอจะเหมือนญี่ปุ่นไหมฮะ ฮะ บางคนบอกเหมือนบางคนบอกไม่เหมือนจ๋าขอบคุณครับขอบคุณฮะอ่ะวันหลังส่งไปญี่ปุ่นเลยนะฮะ ไม่ใช่คืองานวันนี้ อะไร ไม่พอดีว่าทีมงานเพราะว่าเป็นงานญี่ปุ่นนะฮะเป็นงานเกี่ยวกับญี่ปุ่นนี่ก็เลยเฮ้ยไป search หาทรงผมใน Google ดู ฮะ ไม่รู้ไปมาไงได้ทรงนี้ แต่ลิศชอบมากเลยนะ ตอนนี้เนี่ยใครผมยาวๆหน่อยมียางอยู่ในมือมัดเลย มัดแล้วด้วย เตรียมพร้อมกันมากจริง อ่ะนะครับวันนี้ก็สวัสดีทักทายทุกคนนะครับวันนี้จริงๆเนี่ยต้องต้องต้องเรียกว่าขอประทานอภัยไว้แต่ต้นงานเลยนะฮะฟังเสียงริทฟังออกไหม ริทว่าวันนี้เสียงริทเซ็กซี่มากเลยอะ โอเค miss you miss you เสียงเสียงที่เหลือแบ่งมาให้ริทบ้างก็ได้ นะฮะ ไม่คืออยู่ดีเกิดเหตุการณ์ไม่คาดฝันขึ้นนะฮะอยู่ดีเมื่อวานตื่นนอนมานะครับเหมือนเคยดูในซีรีส์ญี่ปุ่นไหมฮะตื่นนอนมาแล้วตาฉันบอดอะไรอย่างเงี้ย แต่ของริทแบบไม่เป็นอย่างนั้นตื่นนอนมาเสียงฉันหายอ่ะ คือแบบก็ตกใจมันเพิ่งเป็นเมื่อวานนี่เองเสร็จปุ๊บก็เลยแบบวิ่งกังวลเฮ้ยวันนี้จะต้องมีงานจะต้องมาที่นี่ที่นี่แหละนะฮะก็เลยทำไงดีไม่หายสักทีอ่ะเดี๋ยวลองนอนตื่นมาก่อนแล้วกันจะเป็นยังไงนะฮะ นอนตื่นมาเสียงฉันก็ยังหายอยู่ ก็ตกใจนะฮะก็ทำอะไรไม่ได้ก็เลยเดี๋ยววันนี้มีน้องชายมาช่วยหนึ่งคนนะฮะ ดีมากจริงนะฮะ เดี๋ยวน้องชายมาช่วยหนึ่งคนวันนี้นะ เฮ้ยโทษนะออกมาโชว์แทนพี่หน่อยเว้ย ยังยังไม่ออกมาตอนนี้ เก็บไว้ก่อนนะฮะ น้องน้องจูเนียร์นะฮะก็เดี๋ยวมาได้ได้มาเจอกันเดอะสตาร์เจ็ดนะฮะเสียงริทยิ่งพูดไปเซ็กซี่ขึ้นตลอดเวลานะฮะ ไม่ ต้องบอกว่าจริงๆช่วงนี้เป็นช่วงที่ริทแบบปิดอ่านหนังสือสอบอยู่คือมันจะต้องสอบถ้าเกิดใครศึกษากับหมอดีจะมีสอบ เอ็น แอล อะไรเงี้ยก็ปิดอ่านหนังสือสอบอยู่นะฮะก็จริงไม่รับงานอะไรเลยผู้จัดการโทรมาเนี่ยมาด้วยวันนี้พี่จูนโทรมาว่าเนี่ยริทมีงานนึงติดต่อมาแบบอยากให้ริทมามากริทก็บอกพี่ริทไม่รับไปอ่านหนังสือสอบว่าเนี่ยเขาบอกเขาต้องการริทคนเดียวเลยนะพี่ ริทก็บอกว่าไม่ได้พี่ริทอ่านหนังสือสอบอยู่อ่ะพี่งานเกี่ยวกับอะไรอ๋องานเกี่ยวกับการท่องเที่ยวญี่ปุ่นอ่ะอ๋อพอดีที่บ้านพอดีเลยพี่ พอบอกว่าญี่ปุ่นปุ๊บก็เลยมาได้ทันทีนะฮะไม่หรอกด้วยความชอบแบบส่วนตัวอยู่แล้วแบบชอบไปญี่ปุ่นชอบไปเที่ยวเมืองนอกอะไรเงี้ยโดยเฉพาะญี่ปุ่นให้ริทไปนอนอยู่นู่นสามสามสามปีนี่ก็อยู่ได้นะ นะ ฮะ ไม่ให้ไปเหรอ เอาไปด้วย ซื้อตั๋วเอง ในงานโปรโมชั่นเยอะมากพูดเลย ที่จะมารับที่รับงานมาวันนี้เพราะว่า บิ๊กจะมาเอาโปรโมชั่นจากเขานี่แหละ ถ้าวันนี้ริทไม่ได้โปรโมชั่นกลับบ้านนะริทก็จะไม่ยอมกลับบ้าน คอยดูเลยนี่ประกาศตัวบนเวทีนะพี่นะพี่ต้องหาให้ริทได้นะนะฮะ ฮะ โมกเหรอใช่ยอมรับ ไม่วันนี้ก็ต้องขอบคุณจริงๆนะครับสำหรับอองค์การนะครับส่งเสริมการท่องเที่ยวไม่มีป้ายด้วยนะครับองค์การส่งเสริมการท่องเที่ยวแห่งประเทศญี่ปุ่นนะครับประจำประเทศไทยนะครับหรือว่าชื่อย่อว่า เจ เอ็น ที โอ ขอบคุณนะครับปรบมือหน่อยเร็ว ให้รีบมาวันนี้ได้มาเจอทุกคนกันซึ่งก็ไม่ได้เจอนานแล้วเนาะนะฮะ เมื่อวานอยู่ดีๆเกรดก็ออกอีกตัวหนึ่งแล้วอ่ะ แบบก็ตกใจอ่ะก็เรียนไปเล่นไปทำงานไปอยู่นะ ล่าสุดตอนต้นเดือนประกาศไปได้ เอ มาสองตัวแล้วนะฮะเทอมนี้เรียนห้าตัวใช่ไหมตอนนี้ประกาศสี่ตัวก็ตอนแรกประกาศ A ไปสองตัวเมื่อกี้เมื่อวานนี้ประกาศอีก A ตัว B บวกตัวอีกว่าทำไงดีนะ เกรดเฉลี่ยเทอมนี้ก็ไม่สูงมากก็ สามจุดแปด กว่าๆเอง ปวดหัวเลยไม่รู้เอาอะไรไปบรรจุในสมองไว้ แต่ไม่เป็นไรงาน เออดีดีใจกว่านี้ได้เองนะครับนะฮะ จ้า ตามสบายเลย อ้าวมี หนูพูดเล่น ขอบคุณครับ ขออนุญาตฝากไว้ก่อนครับ ตอนแรกคิดว่าเรียนหมอหกปีมานานแล้วนะตอนนี้อยากต่อถึงปอเอกเลย ถ้าจะเรียนได้ A ตัวละสิบบาทขนาดนี้ พูดเลยว่า ก็ได้มาหลายตัวแล้วนะ ดีนะที่เราหัวกับจานไว้ จานให้ผมเองผมให้จานครึ่งหนึ่ง
ไม่มีไม่มีไม่มีประเด็นนั้นพูดเล่นนะฮะอ่ะนะครับเดี๋ยววันนี้คือแค่เกริ่นหัววันนี้เวทีของเรามีเวลาจำกัดนะครับเดี๋ยวพูดมากไม่ได้เดี๋ยวไปกระทบเวทีอื่นเขานะครับก็เขามีเวลาให้ประมาณห้าสิบนาทีอะไรประมาณนี้ก็เดี๋ยวไปต่อเพลงต่อไปกันเลยดีกว่า